ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่หมูปิ้งนะครับ ก็วันนี้พี่หมูปิ้งก็จะมารับคนเข้าแก๊งนะครับผม มีเซิร์ฟให้นะครับแล้วก็ รับคนจำนวนมากนะครับผม มีชุดสูทให้นะครับเมื่อกี้ก็มีคนพูดนะพี่หมูปิ้งเลยวิ่งมาตรงนี้นะครับผมนี่ คลิปนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับพอดีว่าอัดคลิปไปแล้วนะครับ อัดไปในตัวเกมแล้วเสียงพี่อะแต่ว่าเสียงมันไม่เข้าครับผมก็เลยต้องมานั่งพากย์เอานะครับ โอเคภาพกับคำพูดมันอาจจะไม่ตรงกันนะครับผม ก็พี่หมูปิ้งก็จะมาบอกนะครับว่ารับคนเข้าแก๊งนะครับผมอายุ14ปีขึ้นไปนะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมรับจำนวนมากนะครับ มีเซิร์ฟให้แล้วก็มีชุดสูทให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยว ก็จะพามาดูงานแล้วก็ จะพามาดู งานผิดกฎหมายงานถูกกฎหมายนะครับผมแล้วก็สถานที่ต่างๆนะครับก็เซิร์ฟนี้มีเยอะเลยนะครับผม ก็มันมีคนพูดนะครับตรงนั้นก็เลยวิ่งมาตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ลูกแคนทักมาครับลูกแคน ก็ใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับผมนี่ไปดูสถานที่ทั่วไปกันก่อนเลยครับ ก็มี คราฟอาวุธนะครับผมโรงพยาบาลอู่ซ่อมรถนะครับ มีเยอะเลยนะครับผมร้านอาหารนะครับ มีอะไรอีกจุดเกิดเด็กใหม่นะครับผม โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม ต่อไปไปดูงานถูกกฎหมายครับ ก็โอ้โหเก็บหอยเก็บส้มเก็บงัวนะครับผม มีเนื้องัวเนื้อไก่ตกปลาขุดเหมือง มีอะไรอีกนะ โอ้เต็มไปหมดเลยนมงัว นะครับผมก็เซิร์ฟนี้น่าจะ มันๆกันเลยนะครับผมว่าคนฐานคนออนก็ร้อยบวกครับ โอเคนะผมนี่มันงานผิดกฎหมายนะครับผมไปคาดูนะครับจุดแพ็คโคเคน กัญชานะครับผมจุดแพ็คกัญชามีหมดเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับก็จะมารับคนเข้าแก๊งนะครับผมไม่ได้มาโปรโมทเซิร์ฟหรืออะไรนะครับก็ใครที่อยากเล่นนะครับผมก็ให้ติดต่อ Facebook ลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับผม ก็ ไว้เจอกันนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ